อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับโลกยานยนต์ที่เรานำเสนอแบบจัดเต็ม ครบทุกมุมมองที่นี่คือพื้นที่ของคนรักรถตัวจริง วันนี้เราขอพาทุกท่านมารู้จักกับ Kia Seltos รถ SUV ขนาดกลางที่มาแรงในตลาดด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่จับต้องได้รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีความคุ้มค่า พร้อมใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล Kia Seltos โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและมีความเป็นเอกลักษณ์ กระจังหน้าทรงเสือที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เกียพร้อมไฟหน้าเลดแบบแยกส่วนที่ให้ความสปอร์ตและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมความดุดันให้กับรถ เส้นสายของตัวถังมีความแข็งแรงแต่ยังคงความหรูหราแบบลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Seltos ถูกออกแบบอย่างมีระดับใช้วัสดุคุณภาพดีเบาะนั่งให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ด้านเทคโนโลยีมาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน พร้อมระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และไฟตกแต่งภายในที่สามารถปรับสีได้ตามใจผู้ใช้ ทำให้การขับขี่ใน Kia Seltos มีความสะดวกสบายและล้ำสมัย ด้านสมรรถนะ Kia Seltos มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งแบบเบนซินและเทอร์โบ ซึ่งตอบสนองได้ดีในทุกสภาพการขับขี่ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT หรือเกียร์ DCT ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและประหยัดน้ำมัน ระบบการสะเทือนถูกปรับจูนให้ขับนุ่มนวลแต่ยังยึดเกาะถนนได้ดี นอกจากนี้ Seltos ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา กล้องมองรอบคันและถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่ออกเดินทาง Kia Seltos ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยในราคาที่ไม่แรงเกินไปเป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JF Wheel Works เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะพามาให้ชมแบบเจาะลึกทุกมุมทุกจุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ